นะ แต่พระองค์บอกว่าเราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด หยุดอะไรล่ะหยุดการปรุงแต่งเท่านั้นเอง เมื่อหยุดการปรุงแต่งแล้วมันก็จะอยู่กับเรือนของตัวเอง จะทำความสะอาดบ้านตัวเอง แต่ท่านส่วนมากผมสังเกตดูนะ อันนี้ไม่ได้ว่านะ พูดแบบสุภาพก็คือชอบไปทำความสะอาดบ้านคนอื่น บ้านตัวเองยังรกอยู่เลย จริงไหมล่ะ ผมไม่ได้ว่าท่านนะ <laughs> บ้านท่านสะอาดหรือยังเหรอท่านจะไปปัดกวาดบ้านคนอื่นเนี่ย
ญาติโยมที่แม่ชีที่หัวเราะนี่
เนาะ
คิดว่า ทำได้ตามถึงอย่างที่อาจารย์พูดหรือ่ยัง
ไม ผมไม่ได้ว่า ท่านนะเพียงแต่ผมถามท่านว่าบ้านท่านสะอาดหรือยัง
ครับ
กุฏิท่านสะอาดหรือยังเนี่ย
แต่มันมีคำกล่าวคำหนึ่งนะครับอาจารย์นะจริงๆเนี่ยบ้านเราเนี่ยจ